สุดท้ายเนี่ยแม่อาจจะหันมาฟาดลูกก็ได้นะ <laughs> อ่ามีโอกาสนะเอาจริงเพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รักกันนะแอดพูดได้เลยแอดดูจาก ดูจากอุปนิสัยใจคอเนี่ย คนพวกนี้เขาไม่เคยรักใครจริงหรอกแอดพูดได้เลยเอาจริง แอดกล้าเชื่อมั่นเลยว่าเขาไม่เคยรักใครจริง ถ้าเขารักจริงนะเขาไม่เขาไม่คงจะไม่มีปัญหากับครอบครัวหรอกเอาจริง ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่มีคุณธรรมศีลธรรมเลยนะ เขาจะไม่กล้าทำเกี่ยวกับครอบครัวหรอกแต่อันนี้เขาทำแบบชิวๆมาก เออเหมือนเป็นเรื่องปกติเลย เพราะฉะนั้นแอดกล้าเชื่อได้ว่าเขามีความจริงใจให้กันแน่ๆ แต่ที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเขาอยู่ ด้วยกันนี่เขาก็อยู่เพื่อไอ้ผลประโยชน์มันพึ่งพากันไง เออมันของจองมันพึ่งพากันได้ไง ไอ้ฝ่ายทั้งแม่เนี่ยเขาก็พูดนะครับ ใช่ คือเขามามาแค่มาเกาะถูกไหมมาแค่มาเกาะมาแค่หาผลประโยชน์ เอ่อทางแม่นี่ได้ตรงผลประโยชน์จากตรงนี้แหละ อ่าแต่ทั้งลูกได้อะไร เอ่อ ถึงจะไม่ได้เงินได้ทองได้อะไรจากเขาเนี่ยแต่เขาได้เรื่องปกป้องไง ได้เรื่องปกป้อง อ่าเขาจะปกป้องได้ดีที่สุด <laughs> คนอื่นนี่ยังไม่มีทำได้แบบนี้อ่ะคราวนี้เขาปกป้องสุดทิ่มริมประตูอ่ะพูดง่ายๆเขาไม่สนใจถูกผิดยังไงเขาไม่สนลูกกูถูกตลอด อ่ะเห็นไหมนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เขาก็ไม่อยากจะทอดทิ้งกันจากไปหรอก แต่ว่าสถานการณ์มันบีบคั้นไงคนอื่นเขาไม่ยอมรับ อ่า ใช่ สังเกตดูถามว่าที่ทำไปเนี่ยมันผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆไหมล้วนๆเลย เออไม่ได้ทำเพื่อใครต่อใครไม่ได้ทำเพื่อแม่เพื่อลูกหรือไม่ได้ทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น เพื่ออะไรเพื่อการอยู่รอดของตัวเองเท่านั้น อ่าจริงๆดูดูเอาสิดูคนเรานะถ้าเราอยู่ในจุดนี้มานานๆเราจะรู้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆที่เขาปกป้องทุกวันเนี่ยเขาก็ปกป้องเพื่ออะไรก็เพื่อก็เพื่อผลประโยชน์ไง เอาพูดง่ายๆถ้าเกิดมันไม่มีผลประโยชน์ล่ะ ไม่มีผลประโยชน์ถ้าคุณจะช่วยคุณจะทำอะไรเขาเนี่ยคุณจะโปรเทคเขาเนี่ย แล้วไม่ได้ผลประโยชน์เนี่ยถามว่าเขาจะทำไหมถ้าทำนี่แสดงว่าเขารักจริงเขาเขาเป็นห่วงจริงอ่าคนเราถ้าทำโดยไม่หวังผลประโยชน์นั่นก็คือแสดงว่าเขารักจริงเขาเป็นห่วงจริงแต่นี่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เลยพี่ เออผลประโยชน์ล้วนๆล้วนๆด้วย เราดูจากพฤติกรรมข้างหลังเขาดีกว่า เออ ใช่ ลูกก็ต้องอาศัยปากแม่นี่แหละ ถูกต้องเลยนะครับ อาศัยเลย อาศัยแต่ว่า แต่แม่ก็ทำเกินไปไง <laughs> นี่คือประเด็น แม่ก็ทำ สมมติว่าจ้างแม่ห้าบาท แต่แม่ทำไปยี่สิบ เออ แม่ทำโอเวอร์ ทำเกินไป เกินราคา อ่า ลูกให้ทำแค่นี้ แต่แม่ทำเวอร์ไป เออ ทำ ทำเกินขอบเขตอะ จนกระทั่งลูกก็ได้งานเนี่ย อ่า ลูกจะได้งานเนี่ย นี่ไง คือเหตุผล อ่า ลูกนี่ได้งานก็เพราะแม่เยอะมาก แทบจะทุกงานด้วยซ้ำไป เออ เพราะอะไรแม่ทำเกินไปไง <laughs> แม่ให้ปกป้องโดยประมาณ พอประมาณ ปกป้องเขาพอประมาณ แต่นี่แม่ปกป้องสุดขีด สุดลิ่มที่ประตู เออ กะ คือ เขาจ้างร้อยหนึ่งแต่ไปทำพันหนึ่งนะ เออ ไปทำเวอร์ ทำเกิน เกิน เกินหน้าที่ไปทำเยอะเกินไป มันเลยกลายเป็น เป็นดาบสองคม เออ แทนที่จะดูเหมือนจะปกป้องแต่ไปทำให้ อ่า ฝั่งตัวเองเนี่ยกลับได้เรื่องราว ได้เรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย ทำให้เขาเกิดความหมั่นไส้ เออ เขาก็ฟ้องเอาสิ เออ ไม่ ไม่ทำก็ไม่ได้ เขาก็ เขาก็ท้าทายไง เออ เยาะเย้ยถากถางเขาท้าทายเขา เออ ดูถูกนะครับ ทุกอย่าง เออ ทำอย่างนั้นเขาก็ทนไม่ไหว เขาก็เลยฟ้อง นั่นคือเหตุผลนะครับ เออ ใช่ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เออ คือมันเกินไป แต่ถ้าว่ามัน มัน มันได้ มันได้ แต่มันเวอร์ไง <laughs> เออ มันดีเกินไง เออ ดีเกินมันก็เลยเสียไง เป็นผลเสียเลย เป็นไหม กลาย กลายเป็นเสีย จากดีกลายเป็นเสียเลย ถ้าไม่ ถ้ามันไม่เกินขอบเขตนะ เขาเป็นคนที่โอเคได้ เออ เพราะว่ามันผลประโยชน์ต่างตอบแทนไง ผลประโยชน์มันต่างตอบแทน อ่า ทางนู้นก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ก็ได้เรื่องปกป้อง แต่ปกป้องนั้นมันเกิน เกิน เกินเบอร์นะครับ เกิน เกิน เกินไป จริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น <coughs> ใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องผิดถูก ความถูกต้อง หรือโกหก หรือไม่โกหกนะ เขาจะเอาตามวันและเวลาไป เออ วันที่แล้วพูดไปแล้วก็แล้วไป ถูกผิดกูไม่สน กูเริ่มใหม่ กูก็จะเริ่มใหม่ เออ ไอ้คันที่พูดไปแล้วเนี่ย มันผิด มันเป็นยังไง เขาก็ไม่สน เขาก็ เขาก็จะเอาหน้าต่อไปเรื่อยๆ เออ เอาข้างหน้าต่อไป นี่คนแบบนี้เป็นอย่างนั้น เออ ไม่สนใจว่า อ่า เมื่อวานคุยยังไง เมื่อวานพูดไว้ยังไงก็ไม่สน เออ แต่วันนี้ก็พูดไปอีกอย่างนึง เอาพูดไปวันๆนึง เหมือน เหมือนวุ้นเส้นเลยนะ <laughs> แบบเดียวกับเหม็น แบบเดียวกันเป๊ะๆเลย เอฟ ซี เออ เป๊ะๆเลย นะ มันเป็นอย่างนั้น เออ เห็นไหม เขาไม่สนใจหรอกว่ามันมีเหตุผลหรือไม่ เออ สนใจอย่างเดียวคือว่าตัวเองจะต้องได้ประโยชน์ ฟังแล้วให้ดูดี ฟังดูเหมือนจะดูดีไง แต่ย้อนกลับไปดูข้างหลังเนี่ย ย้อนกลับไปดูอดีตเนี่ย มันไม่ใช่คนละเรื่องเลย เออ เขาอาศัยพูดวันต่อวันมากกว่านะ เออ วันนี้พูดแบบนี้แบบนี้ไป เออ แต่วันพรุ่งนี้ก็พูดไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มันก็ไม่คล้องจองกับมัน มันไม่สัมพันธ์กับ อ่า เรื่องที่พูดมาแล้วไง มันไม่เป็นเรื่องเดียวกันน่ะ <coughs> มันก็เลยย้อนแย้ง เออ ฟังแล้วมัน มันไม่ใช่ไง คนความ ความน่าเชื่อถือมันเลยมีน้อย <coughs> คนที่เขามี มีวุฒิภาวะเนี่ย เขาก็รับไม่ได้หรอก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย เขาก็มีความคิดนะ เขาก็มีความรู้สึกความคิดความอ่านเหมือนกัน เอ่อ พอเวลาพูดไปแล้ว พูดไปไม่ตรง ไม่ ไม่ตรงร่องตรงรอยเนี่ยนะ พูดไปสับปรับไปหลอกไป <coughs> วันนี้พูดอย่างนี้อีกวันพูดไปอีกอย่างนึงนะ แล้วก็เวลาทำคุณงามความดีให้เขาแล้ว เขาไม่เคยมองเห็น เอ่อ ไม่เคยคิดจะมองเห็น และก็ไม่เคย อ่า จะทำอะไรให้มันได้อย่างที่เขา อ่า ต้องการ เขาก็เลยถอย เออ ถอย แล้วตอนนี้พอเวลาเขาจะเริ่ม อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เวลาเขาจะ เขาโมโห เขาย้อนสอนกลับมาบ้างเนี่ย เขาจะเล่นงาน เออ เขาจะฟ้องร้องนู่นนี่นั่น ตอนนี้พอรู้ว่าตัวเองจะไปไม่รอด เออ ตัวเองจะไม่รอด จะมาทำดีกับเขา จะกลับ จะเข้ามาขอโทษอย่างเงี้ย เอฟ ซี เออ จะคิดว่ามันผิดพลาดไปแล้วก็จะกลับมาขอโทษเขา เออ มา มาหาทางลงไง มาหายุติเรื่องยุติลงอ่ะ อ่า หาเรื่องราวที่จะยุติ คิดหน่อยว่า แล้วเขาจะยอมไหม <laughs> เออ ผู้ใหญ่ใจดีเขาจะยอมไหมถามแค่นี้เขาไม่ยอม ก็คือมันเดินไปแล้วไง เรื่องราวมันเดินไปแล้ว แล้วก็เสียเงินไปแล้วไง เออ พอเขารู้ว่า เฮ้ย หากูจะไปไม่รอดเว้ย เออ แม่งกูจะโดนจริงนี่หว่า เออ แล้วก็ เอ่อ บวกลบคูณหารแล้วไม่น่าจะคุ้มเว้ย เออ สู้ไปก็จะแพ้ พอ พอจะแพ้ปุ๊บเขาจะหาทางลงไง จะหาเรื่องประนีประนอมกัน อ่า พอประนีประนอมมันก็ต้องถามว่าผู้ใหญ่ใจดีเขาจะยอมเหรอ คือพูดง่ายว่าตบหัวเขาแล้ว เบิร์ดกะโหลกเขาแล้ว สามสี่รอบแล้ว เออ เบิร์ดกะโหลกต่อหน้าสี่แยกกลางไฟแดงอ่ะ แล้วคิดดูที่อยู่ๆก็จะมา อ่า ขอพระอภัยมณี คิดว่าเขาจะโอเคไหมล่ะ <laughs> เออ แอดไม่เชื่อนะว่าเขาจะโอเคอ่ะ เอฟ ซี เออ แอดไม่เชื่อนะ ถูกไหม อืม มันจะไปโอเคได้ยังไงเรา ก็ในเมื่อคุณนะ เออ คุณทำงานคุณเล่นเขาขนาดนั้นแล้วอ่ะ โอ้โห คุณข้าวต้มมัดไปแล้วอ่ะ <laughs> เออ <coughs> นะ คุณไปมูลี่เขาแล้ว ดูถูกเหยียดหยามเขาแล้วอ่ะ <coughs> หาว่า เออ เขาเป็นคนไม่ดีนะครับ เป็นคนอย่างงู้นอย่างงี้ไปดูถูกถากถางเขา ไปดูหมิ่นเขาหาว่าเขาเป็นคนโง่ อืม ช่วยไม่ได้นะครับเอออยากให้เขาเองอย่างงู้นอย่างนี้นะ <coughs> แล้วก็หาว่าเขาเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ อ่ากับคนขับรถนู่นนี่นั่นเห็นไหม ดูถูกเขาทุกทุกอย่าง เอฟ ซี แล้วอยู่ๆดีๆก็จะมาบอกว่าเออเรามาคุยกันเถอะตกลงปรับความเข้าใจกันอย่างเงี้ย คือคนเราเนี่ยมันไปไม่รอดไง เอฟ ซี พอจะไปไม่รอดเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ว่าเอ้ยเราคุยกันดีๆหน่อยนะเออเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วแล้วไป เอฟ ซี มันใช่ไหมล่ะ <laughs> อ๋อ ถ้าเป็นแอดแอดก็ไม่ยอมนะจริงๆนะถูกไหม ถ้าเราเดินไปแล้วเนี่ยเราเขาก็ให้โอกาสแล้วตอนนั้นน่ะเขาเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์อ่ะกับแม่เขาแล้ว เออไปคุยกับแม่เขาแล้วหลังบ้านก็ไปคุยกันแล้วแต่แม่เขาไม่ยอม เออแม่เขายืนกระต่ายขาเดียวเลยนะ <laughs> เขาบอกเขาไม่ยอมเขาว่างั้นเออลูกเขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องถูกของลูกเขาเขาพูดอย่างนี้โอ้โหเขาไม่ยอมเออเขาแข็งขันมากเออเขาเมินเลยเขาคือสะบัดหน้าหนี เห็นไหม เออแล้วถ้าตอนนี้จะไปไม่รอดเนี่ยจะไปแล้วไอ้ห่าเอ้ยเออจะเข้ามาคุกเข่าอ่ะขอขมา <laughs> เออมันใช่หรือไม่ล่ะ เอฟ ซี มันใช่ไหมล่ะ เอฟ ซี มันไม่ใช่ เออแล้วเขาก็เสียเงินเสียทองอ่ะดำเนินการไปแล้ว เออดำเนินการไปอย่างอ่ะทุกอย่างแล้วคิดดู แล้วอยู่ๆคุณจะบอกว่าเอ้ย นะอ่าเรื่องที่ผ่านมาก็ขอพระอภัยมณีเถอะนะเอออย่า เอออย่าไปถือโทษโกรธกันเลย เออเรื่องที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปมันง่ายขนาดนั้นเชียวหรอ แอดว่ามันไม่ง่ายนะ <laughs> คุณทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจแล้วคุณโชว์ต่อหน้าคนอื่นโอ้โหทั้งโซเชียลอ่ะ เอฟ ซี ว่าเขาอ่าข้าวต้มมัดนะ <laughs> อ่ะดูถูกเหยียดหยามแล้วยังไม่พอนะหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนโง่ เขาไม่ได้ขอเขาว่างั้น เอออยากให้เขาเองอ่ะ อะ เออเขาบอกงั้นอยากให้เขาเองทำไมไม่ได้ขอนะ โอ้โหพูดคำนี้มันเจ็บปวดแค่ไหน เอฟ ซี ยังคิดดูมันปวดไหมเจ็บปวด เออเราที่ที่เราช่วยเขาเราก็เผือกสิถูกไหม เออมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วอยู่ๆดีๆก็จะมาเอ่อหาทิศทางที่จะประนีประนอมกัน โอ้มันไม่ใช่แล้ว เอฟ ซี ว่าเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วล่ะ โอ้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคงไม่ยอมแล้วแอดแอดว่าเขาเขาไม่ยอมหรอกแอดว่านะเพราะว่าเขาดำเนินการไปแล้ว เออตอนนี้ก็น่าจะรอ รออย่างเดียวแหละ นะยอมไม่ยอมก็ต้องเข้าสู่ขบวนการนะ เอฟ ซี นะแอดว่านะเอาจริงเขาเสียหายนะพูดตามหลักนะเขาเสียหายนะ เออ ถ้าเขาจะยอมนะ เอฟ ซี หนึ่ง คุณต้องคืนของเขาให้หมด ทำได้ไหมล่ะ เออ ถ้าเขาจะอโหสิให้นะเอา โอเค ยอมก็ได้วะ แต่ต้องคืนเข้ามา เออ เขาทำได้ไหม <laughs> เอาแค่นี้ก็พอ คืนมา เออ เอาแค่นั้น เอาเปล่า เออ ถ้าทำได้โอเค เขาอาจจะยอมก็ได้เรื่องนี้นะ เออ แต่ถ้า ถ้าไม่คืนด้วย แต่ก็จะให้อโหสิ อโหสิกรรมกันเนี่ย แอดว่ามันยากอยู่นะ ยาก เพราะอย่าลืมว่าเวลาคุณเล่นงานเขาเนี่ย คุณเล่นงานทั้งสองคนเลยนะ เออ แต่เขาพยายามออกมาอธิบายว่า เออ มันไม่ใช่แบบนั้น เออ มันไม่ใช่แบบนี้ เขาอธิบายแล้ว เขาอุตส่าห์เข้าไปคอมเมนต์อธิบายแล้ว แต่ทั้งแม่เขาไม่ยอม แม่เขาปฏิเสธเสียงแข็งบอกเฮ้ย ฉันไม่รับรู้หรอก ลูกฉันบอกยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น โอ้โห เป็นไง เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย ฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะพูดยังไง แต่ลูกฉันพูดมาแบบนี้ ฉันต้องเชื่อลูกฉัน เป็นไงขาดไหมขาด เขาก็ เขาก็ต้องถอยไป ขนาดเขาอุตส่าห์พยายามจะคุยอธิบายเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขาไม่ฟัง เขาสะบัดหน้าหนีไม่ฟังไม่สนใจ เอฟ ซี แล้วอยู่ตอนนี้จะมา อ่า คุยประนีประนอมคุยขอยุติ ตรงนี้ พอเขารู้ว่ามันจะไปไม่รอด ดูแล้วเนี่ย เอ่อ เขาจะเสียเปรียบเนี่ย เขาเล็งดูแล้วเนี่ย บวกลบคูณหารแล้ว เอ้ย ไอ้หากูน่าจะเสียเปรียบเว้ย อ่า เห็นไหม เอ้ย ไม่ได้เว้ย กูต้องไปคุยเจรจาก่อนเว้ย นะ โยนหินถามทางไปก่อนสิว่า เขาจะโอเคไหม อ่า โอเคไหม แอดว่านะ ถ้าเขายังมีความคิดอยู่นะ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย นะ คุณ คุณคิดดูว่าเขาเล่นงานคุณขนาดนั้นน่ะ <laughs> เออ แล้วคุณจะยอมไหม ทุกอย่างมันต้องไปจบที่ข้างบน เออ มันต้องไปจบที่ข้างบน จะไกล่เกลี่ยก็ได้ แต่คุณเคลียร์ได้ไหมล่ะทั้งหมดน่ะ เคลียร์มาได้ไหม ถ้าเคลียร์ได้ก็อาจจะยอมก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกคุณไม่เคลียร์ จะคืนแต่ของแต่ไม่เคลียร์ ถามว่ามันก็คุยกันได้ไหม คุยกันไม่ได้หรอก เอฟ ซี ไม่น่าจะตกลงกันได้